ถ่ายทำไมด้านหลัง ทำไมอ่ะ หน้าก็มีออกจะเยอะนะ
อัดวิดีโอ
โอ้โห นึกว่าเออเดี๋ยวหนึ่งถ่ายถ่ายรูปเร็วสาลี่หนึ่ง
แม่ แม่ เห็นตาสาลี่แล้ว ตอนนี้เราอยู่หน้าคอมเพล็กซ์แนนนี่อยู่หน้าอ่ามอขอนะคะแนนนี่กับสาลี่
ปุยปี้
เฮ้ย
อีปุย
ไม่ใช่
อีปุ๋ยอะค่ะปุ๋ย
หนึ่งสองสาม
เต้เต้กับเอ่อโรซี่กำลังถ่ายรูปนะคะ อ่าแต้วแต้วโพสท่าอยู่นี้แล้วค่ะ ไม่มีใครมาถ่ายให้เลยอะเต้คะเต้ถ่ายถ่ายรูปให้แต้วหน่อยค่ะ
เร็วๆตั้งแต่เมื่อย